สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้าอย่าเล่นมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า มื่อนี้ก็มานั่งแพ่แว่อยู่ในครัวคือเก่านั่นล่ะพี่น้องสตูดิโอส่วนโตค่ะ <laughs> มาค่ะพี่น้องค่ะดื่มกาแฟกับยายลินขออนุญาตบาดคำดื่มกาแฟก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนเฮาสิไปฟัง เรื่องราวดีๆต่างๆที่ ยายลินเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังก็หวังว่าคลิปแต่ละคลิปเรื่องเล่าแต่ละเรื่องสิมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องต่อ FC หลายๆท่านบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเด้อค่ะเด้อหรือว่าฟังเพื่อความบันเทิง <laughs> ฟังเพื่อความบันเทิงก็ดีค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้ยายลินมาค่อนข้างสิเป็นอันนางพญาแม่ผึ้งพี่น้องค่ะหัวฟูอางะ <laughs> FC หลายๆท่านก็ชอบเนาะค่ะเนาะขอมาขอทรงผมไก่ห่างหั่งแนวสั่นเอาจัดให้ค่ะพี่น้องค่ะจัดให้ ค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเวลามันจันมันจั่วมันสิเบิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ยายลินสิมาจะจวดเรื่องอีหยังสู่ฟังว่าเตีย มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นถามมาเนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นแสดงความคิดเห็นมาเพิ่นก็อยากฟังว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะเป็นหยังเมียฝรั่งนี่ หลายๆคนนี่ที่ไปอยู่เมืองนอกนี่ ถึงต้องทำมาหากินทำงาน หนีความลำบากจากบ้านนอกเฮานี่จากเมืองไทยไปแล้วยังไปพ้อความลำบากยังไปยอมลำบากอยู่พุ่นอีกอยู่บ่ฝรั่งเขาบ่เลี้ยงบ่เจียบ่ อ่ะยายลินก็สิมาเว้าสู่ฟัง คลิปนี้ <laughs> แสดงความคิดเห็นคือเก่านั่นล่ะพี่น้องค่ะยายลินมักหลายอ่านคอมเมนต์อ้ายน้อง FC ทั้งผู้ที่ทำช่องก็ดีบ่ได้ทำช่องก็ดีที่แวะเวียนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆโอ้ยมีความสุขหลายพี่น้องค่ะได้อ่านคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเป็นอีหยังที่ เป็นการแบ่งปันที่สวยงามมากๆทรงคุณค่ามากๆค่ะ ค่ะคลิปนี้ยายลินกสิมาเว้าแจ้งแถลงไขให้ฟังเนาะค่ะเนาะในกรณีฝรั่งบ่เลี้ยงบ่เจียบ่ไปเฮ็ดไปอยู่ฮอดเมียงนอกเมียงนาคือพากันได้เฮ็ดงานลำบากตากต่ำคักแท้ลำบากอยู่เมืองไทยอยู่นี่ยังบ่พออยู่บ่ไปฮอดเมียงนอกเมียงนาแทนที่สิได้สุขสำบายหรือว่าผัวเจ้าเอาเจ้าไปถิ่มไปป่าให้หากินเอาเองตีคือพากันได้สู่คักสู่แน่แท้เนาะค่ะเนาะยายลินก็สิใส่จวดๆภาษาอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละพี่น้องค่ะยายลินเว้าไทยบ่ถ่อง <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะค่ะในกรณีที่มีผัวฝรั่งพี่น้องยายลินขอเว้าหลอนหลอนๆซะค่ะ ในกรณีที่มีผัวฝรั่งเนาะค่ะเนาะหลายๆคน ก็เข้าใจว่าหนีความลำบากยากแค้น มาอยู่ต่างแดนแล้วเพื่อความสุขสำบายเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นซึ่ง กะแม่นความรู้สึกนี่ที่ไผๆก็อยากมีอยากได้อยากเป็น อยากพบพ้อ บ่อยากพ้อแล้วความลำบากนั่น อยู่เมืองไทยก็หัวสักหัวขวมดิน เกียกน้ำเกียกตม ซั่วสิผ่านไปได้แต่ละมื้อ ซั่วสิได้แต่ละบาท ปานนั่นก็บ่พอปากพอท้องเนาะค่ะเนาะ องค์ประกอบหลายๆอย่างจั่งค่อยได้ ระหกระเหินเร่ร่อน จนมาได้ผัวฝรั่ง จนมาอยู่ฮอดชีวิตต่างแดนค่ะพี่น้องคะ มาแล้วฝรั่งเขาก็ให้กินให้อยากอยู่เด้พี่น้องค่ะ 90% นะคะพี่น้องคะ <laughs> 90% เขาให้กินให้อยากอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าแม่นหยังวะติ เอาฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อ เติมพลังกัน แต่ว่าแม่นหยังวะติ เพิ่นก็เลี้ยงได้แต่ปากแต่ท้องเฮาในบางสิ่งบางอย่างเนาะค่ะนะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิให้เฮาเลี้ยงดูครอบครัว อันนี้เว้าถึงความเป็นจริง ชีวิตของทุกๆคน ส่วนใหญ่แล้วคนเอเชีย การเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่เป็นสิ่งที่ประเสริฐเนาะค่ะเนาะ เฮาถิ่มบ่ได้ บ่ว่าเฮาสิทุกข์ยากปากหมอง ฉันได้กิน พ่อแม่ฉันก็ต้องได้กิน ฉันสบาย ฉันก็อยากให้พ่อแม่ฉันสบาย ในฐานะที่ครอบครัวหลายๆท่านส่วนใหญ่แล้วก็เกษตรกรเนาะพี่น้องเนาะ เป็นชาวไร่ชาวนา ต่อให้เมียฝรั่งนี่สิเลี้ยงดูปูเสื่อพ่อแม่ดีปานใดด้วยสัญชาตญาณของกระดูกสันหลังของชาติเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อดเฮ็ดบ่ได้ ก็บ่ได้ว่าลูกมาเอาผัวฝรั่งล่ะให้พ่อแม่ลำบากเด้ มันเป็นวิถีชีวิตของเพิ่นที่เพิ่นทิ้งบ่ได้ ต่อให้เจ้าส่งให้เดือนละเป็นแสน เพิ่นก็ถิ่มไร่ถิ่มนาบ่ได้ อันนี้เฮาก็รู้กันเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังเมียฝรั่งมาฮอดเมืองนอกเมืองนา ทำไมถึงต้องทำงาน พี่น้องจ๋า การมาเหยียบแผ่นดินเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ นอกเหนือจากสามีสิดูแลเฮาได้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะดูแลได้ แต่ไม่ได้หมายถึงครอบครัวทางเมืองไทยของภรรยาด้วยนะคะ ถ้าผู้ใดที่ผัวเลี้ยงฮอดครอบครัวได้ ซุปีซุมื้อซุเดือนซุเว็น กะสาธุในความโชคดีมีชัยนำเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าสำหรับหมู่ข่อยนี่ หมู่เฮาเจ้าข่อยนี่ค่ะ เพิ่นก็บ่ได้มีล้นเหลือพอที่สิแบ่งสิปันเนาะค่ะเนาะ เฮาจึงต้องดิ้นรนทำมาหากินทำงาน หนึ่ง เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราในส่วนที่เราควรจะซื้อจับจ่ายให้ตัวเองหรือช่วยสามี สอง พอได้แบ่งปันให้พ่อให้แม่กินอยู่บ้าน ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ค่าเทอมลูกค่าหยัง ซึ่งรายจ่ายต่างๆ ที่มันมีอยู่ก่อนหน้าที่จะมามีผัวฝรั่งนี้ เฮาก็รับผิดชอบอยู่บ้านอยู่แล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าเงินทองหาอยู่บ้านมันก็หาได้มื้อละ 300 400 เนาะค่ะเนาะ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน พอกระเสือกกระสนมาดิ้นรนมาได้ผัวฝรั่ง ขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ มาอยู่เมืองนอกแล้ว เขาว่าเฮ็ดงานได้เดือนเท่านั้นเท่านี้ก็อยากได้นำเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอได้แบ่งได้ปัน พอได้ซอยเหลือจุนเจือครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ต่อให้ครอบครัวนั้นๆ เป็นปลิงก็ดี บ่ได้เป็นปลิงดูดเลือดเมียฝรั่งก็ดี นี่คือความเป็นจริงนะคะ เมียฝรั่งหลายๆ ท่านก็อดที่สิหยิบยื่นพ่อแม่บ่ได้ดอกค่ะ ในกรณีที่พ่อแม่ยังมีชีวิตให้ได้ดูแลเนาะค่ะเนาะ หุงข้าวหุงน้ำให้กินบ่ได้ก็ขอให้ได้ส่งค่าหวานค่ายา หรือว่าพ่อเอ้ยแม่เอ้ย เสื้อผ้าตัวใดงาม แนวกินอันใดแซ่บ นี่คือจิตสำนึกของคนเอเชียส่วนใหญ่เนาะค่ะเนาะ ที่พึงมีอยู่เสมอๆ อยู่ตลอดเวลาอยู่ในใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดังนั้นแล้วการที่มาอยู่ต่างประเทศกับสามีฝรั่งกับผัวฝรั่งนี่ เขาบ่เลี้ยงดีบ่ คือจั่งได้เฮ็ดงานค่ะ เมียฝรั่งก็เจาะจงอยากเฮ็ดงานนำแน่ เพราะว่าการได้เฮ็ดงาน มันได้ฝึกภาษาของเฮาพร้อม ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ในมุมมองกว้างๆ นะคะ เฮาตีมุมกว้างๆ คลิปนี้เฮามาแบ่งปันมุมมองกันค่ะพี่น้องคะ ค่ะ บ่ได้มาเว้าเรื่องว่าผัวเจ้าดูแลดี ผัวข้อยดูแลบ่ดีค่ะ พี่น้องคะ พอเฮามาอยู่นี่แล้ว เราอยากรู้ เราอยากเห็น เราอยากเห็นความเป็นไปของเมืองใหญ่ เมืองศิวิไลซ์ คือต่างประเทศที่เรามาอาศัยอยู่ เขาอยู่กันยังไง เขาใช้ชีวิตกันยังไง ถ้าเฮาสิมานั่งอยู่นอนกินซื่อๆ ก็ได้ ผัวฝรั่งบางคนเขาก็บ่ได้บังคับให้เมียเขาเฮ็ดงานดอกค่ะ แต่ที่เฮาต้องดิ้นรนเฮ็ดก็คือภาระทางบ้านที่เฮาบ่สามารถสละถิ่มได้ บ่ให้น้อยก็ให้หลาย ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบต่างๆ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายลินก็เว้าตามความเป็นจริง ถ้าสิให้เว้าว่าเขาเลี้ยงบ่ดีบ่ เขาก็เลี้ยงดีอยู่พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าสัญชาตญาณของฝรั่งส่วนใหญ่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือ การจับจ่ายใช้สอยซื้อกับข้าวกับน้ำ ซึ่งอาหารการกินของคนไทยเหล่านี้ค่อนข้างสิแพงนะคะ ค่อนข้างสิแพง ฝรั่งเขากิน เขาบ่ได้กินข้าวทุกคาบคือเฮา เขาบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินทุกคาบคือเฮา เขากินขนมปังแซนด์วิชก็แล้ว เสาร์อาทิตย์เขาจั่งค่อยได้กินอาหาร roast dinner อาหารประจำประเทศของเขา ประจำครอบครัวนั้นๆ วีคหนึ่งจั่งสิได้เฮ็ดสู่กันกินเทื่อหนึ่ง ก็คือนั่งพร้อมหน้าเฮียงตากัน บ่แม่นเฮาเด้ เฮานี่ หุงซุมื้อข้าวเช้าฮอดแลงสามเวลา เช้ากลางวันเย็น ฝรั่งเขาบ่กินเด้พี่น้อง ค่ะ ฝรั่งเขาบ่ได้มากินข้าวสามเวลาคือเฮา ดังนั้นแล้วค่าใช้จ่ายของสาวไทยเฮานี่ เมียฝรั่งนี่ค่อนข้างสิสูง ผัวผู้จั่งหนึ่งบ่ขี้ถี่ หรือว่าเข้าใจตรงจุดนี้กะซื้อเอาที่ราคากับข้าวเด้อ วีคนี้เท่านั้น 100 ปอนด์ เท่านี้ 100 ปอนด์ เจ้าเอาไป เจ้าสิซื้อหยังก็แล้วแต่เจ้า เมียฝรั่งบางคนมีโอกาสได้หมกเม็ดพี่น้อง เขาให้มา 200 ค่ากับข้าว เจ้าก็ใส่ 100 หนึ่ง 100 หนึ่ง เจ้าก็เสี่ยงไว้ถ้าส่งบ้าน จั่งซี้ก็มีพี่น้อง นี่คือความจริงนะคะ ผู้ใดบ่เฮ็ดแหน่ <laughs> ผู้ใดบ่เฮ็ดแหน่ยกมือขึ้น <laughs> ค่ะ นี่คือความเป็นจริงของเมียฝรั่งว่าเป็นหยังมาเฮ็ดงานแล้วผัวบ่เบิ่งบ่แยงบ่ดูแลซั่นบ่ คือได้พากันเฮ็ดงานหัวสักหัวขวำ ค่ะ พี่น้องคะ ฝนสิตกฟ้าสิฮ้องก็ต้องแข่งฝนไป รายได้ที่เฮามี มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเมียฝรั่งที่ได้หาเอาเองเนาะค่ะเนาะ เจ้าสิว่า เอ้า ผัวเลี้ยงตั๋ว ก็ยังเป็นตาภูมิอกภูมิใจกว่าเฮาหาเอา ก็แม่นอยู่พี่น้องจ๋า สำหรับผัวหมู่เจ้าน่ะเลี้ยง หมู่เจ้าก็เว้าได้ละภูมิใจ ตุ๊ข่อยเขาบ่ได้เลี้ยงปานนั้น ตุ๊ข่อยก็เลยต้องใช้คำว่าหากินเอาเองก็ภูมิใจคือกัน บ่ว่าเขาสิให้ก็ดี เขาสิบ่ให้เฮาก็ดี เฮาก็มีความภาคภูมิใจเบิดนั่นล่ะพี่น้องจ๋า ว่าแต่เขาบ่ตีบ่ฆ่า บ่ตบ บ่เตะเฮา บ่ข่มเหงจิตใจและร่างกายของเฮา ส่ำนี้ก็บุญหลายแล้วพี่น้อง ส่วนเรื่องเฮ็ดการเฮ็ดงาน แม่นอยู่ดอก มันบ่มีผู้ใดอยากลำบากฮอดมื้อตายดอกพี่น้อง แต่ว่า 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 ถ้าเราไม่ทำงานเลย มื้อใดมื้อหนึ่งผัวล้มหายตายจาก เซาหายใจขึ้นมา เอาพี่น้อง เขาขี้คร้านหันใจขึ้นมา เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด เอ้า ถ้าผัวเจ้าถิ่มมูลมังสังขยาไว้ให้ โอ้ย มันก็ดีหั้นแหล้ว สบาย จักเขาสิถิ่มไว้ให้น้อยให้หลาย อันนั้นยายลินก็บ่รู้นำ ขึ้นอยู่กับสถานะของผัวฝรั่งหมู่เจ้า สามีของหมู่เจ้าว่าสิเฮ็ดอิหยังไว้ให้ลูกให้เมีย แต่สำหรับผู้จั่งหนึ่งบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย ขี้คร้านหันใจพี่น้อง ขี้คร้านหันใจขึ้นมาไปออดหลอด เอา หนี้ท่วมหัว หนี้ค่านั่นบ่ หนี้ค่านี่เนาะ ลางอันเจ้าฮอดแต่บ่ฮู้นำเขาซ้ำว่าผัวหลอยมีหนี้ ตายไปแล้วบ่ตายซื่อๆ ปาหนี้ให้ใช้พร้อม พี่น้อง มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่ไม่เกิดขึ้น ดังนั้นการที่เรามีงานทำได้ทำงานเนี่ย เรามาเนี่ยยายลินบ่ถือว่าเป็นความลำบากนะคะ เพราะเราปรารถนาที่จะทำงาน เพราะเรามีการป้องกันภัยตัวเองไว้แล้ว ถ้าวันใดวันหนึ่งไม่มีสามี ยืนอยู่จุดนี้ให้เราได้พึ่งพาอาศัย คันกกไม้กกนี่ล่มเติมขึ้นมา สิไปอาศัยโซนหม่องใด เราก็ต้องพึ่งพาตนเอง อาศัยลำแข้งตัวเองอยู่ให้รอดให้ได้ในต่างประเทศเนาะค่ะเนาะนี่คือเหตุผลหลักๆที่สาวไทยยอมลำบากอีกรอบหนึ่งในต่างประเทศ เพื่อทำมาหากินทำงานซอยทั้งเหลือตัวเองซอยเหลือทั้งสามีที่เฮาใช้ชีวิตนำเขาสิซอยหน่อยซอยหลายก็แล้วแต่หมู่เจ้าสิตกลงกัน หรือเจ้าสิบ่ซอยเลยก็เรื่องของหมู่เจ้าที่สิเว้ากันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่แน่ๆ เพื่อตัวของเราเองในอนาคต ความบ่แน่บ่นอนเกิดขึ้นได้เสมอ เราจะไม่ประมาทกับชีวิตต่อให้ผัวเจ้าเลี้ยงดี ให้เงินเดือนเจ้า เอามันสิบ่มีเมื่อตายจากกันแน่บ่คน อันยายลินบ่ได้มาปล่อยผู้ใดได้นี่ สิ่งที่เฮาคิดว่ามันลอยลำแล้วบางครั้งมันก็บ่ได้เป็นอย่างที่คิดค่ะพี่น้อง ซึ่งผู้หญิงไทยที่มีงานมีการทำเขาก็มีความลำบากในจุดหนึ่งแต่เขาก็มีความสุขความภาคภูมิใจของเขา ที่เขาสามารถเข้าสู่ระบบของประเทศนั้นๆทำงานเสียภาษีเชิดหน้าชูตาได้ อันส่วนผู้บ่ได้เฮ็ดงานสามีเลี้ยงดีกะสาธุอนุโมทนาสาธุบุญหลายสายยาวนำหมู่เจ้านำเด้อค่ะเด้อวาสนาคนเฮาบ่คือกันเนาะค่ะหมู่ข่อยสะดวกเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้องค่ะจังซี่แล้วยามเขาถิ่มเขาปายามเขายาเขาล้างขึ้นมายายลินก็สามารถอยู่ได้ด้วยลำแข้งเจ้าของก็เพราะงานเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่คือเหตุผลหลาย ๆ เหตุผลที่ยายลินสิเอามาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องได้ฟังถึงผัวอุ้ยขออภัยค่ะพี่น้องค่ะผัวฝรั่งบ่เลี้ยงบ่คือพากันลำบากตากตำเฮ็ดงานคักแน่แท้เอามาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะคลิปนี้จวดยาวอีกแล้วพี่น้องจ๋ายายลินก็สิขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อนหวังว่าพี่ว่าน้องสิได้สาระดีๆจากคลิปนี้บ่ทันใดกระดานหนึ่งเด้อค่ะเด้อรักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>